ตองติงโชว์
โอ้ยผมยาวแล้วเนี่ยตัดผมดีกว่า เฮ้ย ร้านเจนจ๋าซาลอนนี่นะ ไปดีกว่า พี่คะมีใครอยู่ไหมคะเอ้ยมีใครอยู่ไหมคะ
ค่ะ
คือจะมา ตัดผมอะค่ะ
แต่
ทำไมคะ
ตัดได้แต่ต้องสระผมก่อนนะคะ
สระทำไมล่ะคะ ผมสวยเหมือนเจ้าของผมเนี่ย เหมือนหน้าเนี่ย ไม่ต้องสระหรอกค่ะ ตัดอย่างเดียวค่ะ เอาแบบสวยๆนะพี่เล็มนิดเดียว
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้ร้านนี้เป๊ะอยู่แล้วค่ะ ถึงคุณน้องสระผมมาแล้วแต่ผมก็ต้องเปียกอยู่ดีนะคะ
พี่อย่าดึงผม
ไม่ได้ดึงค่ะ มันเป็นสไตล์นะคะ
โอ้ย ทำไมอะพี่โอ้
จะตัดแล้วนะคะ
หนูจะมา
เอาออกนิดเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
เตรียมนะคะ
ค่ะพี่หวีเจ็บอะ
หัวอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่งั้นเบี้ยวนะคะ จะตัดแล้วนะคะ
ตัดตรงไหมคะ
ค่ะ ตัดแล้วนะคะ
ค่ะ พี่
คะ
พี่ตัดตรงวะเนี่ย
ตรงค่ะ รับรองตรงมากๆเลยค่ะ
ทำไมหนูรู้สึกว่าไม่ตรงเลยอะ
เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เป๊ะมากเลยค่ะ ตรงมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะคุณน้อง ตรงมากเลยค่ะ
พี่คะทำไมผมมันไม่ พี่คะผมไม่เท่ากันค่ะ
เท่ากันค่ะ ร้านนี้เป๊ะมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านได้ค่ะ
เอาพี่ผมมันไม่เท่ากันน่ะ
เท่ากันค่ะ ตรงมากค่ะ ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ หมุนสิคะ หมุนค่ะ หมุนค่ะ
มันไม่เท่ากันนะพี่
เท่าค่ะ นี่คือเท่าแล้วค่ะ ตรงเป๊ะอย่างนี้ค่ะ เอาไม้บรรทัดมาทาบได้เลยค่ะ
โอ้ โหพี่ทีหลังนะพี่ตัดแว่นบ้างนะคะไม่งั้นอะผมหนูเนี่ยเอียงขนาดเนี้ย
ไม่เอียงค่ะคุณน้องค่ะ แบบนี้ค่ะตรง
มันตรงอะค่ะโหเจแอนจ๋าที่ไหนเนี่ยปกติตัดตรงรอบหน้าหนูไม่มาตัดละ
สวยมากเลยค่ะ ไม่ได้ค่ะ ต้องมาค่ะ มาบ่อยๆนะคะ
วิ่งไล่จับดีกว่า ไปเลย หนีสิจริงๆต้องหนี เอาก็ เอ๊ะอ
เออ
ี
อะไร
กลิ่นผมเนี่ยนะเหม็นมาก เหมือนมันปลาร้าเลยจริงๆเอามาดมใหม่ดิ
ไม่เห็นเหม็นเลย
โอ้โหเหม็นมากโอ้โห
ไม่เห็นเหม็นเลยไม่ไหนดมดิ
ไปสระผมเลยไปสระผมไปสระผมไปสระผมเนี่ยร้านเสริมสวยพอดีขึ้นมา เร็ว ไปสระผม
พี่คะวันนี้หนูมาทำผมค่ะเอ้ยสระผมค่ะ
โอ้โห ทำไมหัวฟูแบบนี้เนี่ย
พี่บอกว่าผมเหม็นเหมือนปลาร้าค่ะ
อีเอ้ย ค่ะคุณลูกค้า เราจะไม่อีกนะคะมาค่ะเดี๋ยวค่ะ
ทำไงคะ
มาค่ะ อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอนลงมาเลยค่ะขยับขึ้นมาค่ะ พอดีค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ไม่ใช่แบบเมื่อกี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะนั้นเยอะไปค่ะ <laughs> เป็นอะไรคะ
ตกใจตกใจ ตกใจ เย็น
ค่ะ
เกิดข้ากิน
เอียงหน่อยค่ะเอียงหน่อยค่ะเอียงหน่อยค่ะ
เย้
เอียงหน่อยค่ะเอียงซ้ายหน่อยค่ะ สบายไหมคะ
เริ่มสบายแล้วค่ะตอนนี้หายเย็นแล้วค่ะ
ไม่เย็นแล้วเหรอคะ
ค่ะ อ้าวถึงหน้าผากเลยเหรอคะ
ค่ะค่ะขอโทษค่ะขอโทษ
จะถึงตาแล้วค่ะถึงหูแล้วค่ะ
ค่ะค่ะค่ะแป๊บนึง
My God สบายมาก
สระแล้วนะคะ เป็นอะไรคะคุณลูกค้า เป็นอะไรคะ
แค่จีค่ะ
สบายไหมคะ
สบายค่ะ
มากไหมคะ
มากๆของมากค่ะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อยากเอาจมูกขึ้นมาแล้วก็เอามาดมตรงนี้ค่ะ
<laughs> ทำได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ
ลองสิคะ
โอ้ หอมมากเลยค่ะ โอเค
คุณลูกค้าเล่นอะไรคะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า
จริงเหรอคะยังไม่ได้ใส่ครีมนวดเลยนะคะ
ไม่ใส่ค่ะร้านนี้เขาไม่ใส่ครีมนวดกันนะคะ
จริงเหรอ
ค่ะ
โหหลังเปียกเลยค่ะ
ค่ะ
เอาไม่เป่าผมเหรอคะ
ไม่เป่าค่ะคุณลูกค้าบอกว่าแค่สระผมไม่ได้มาเป่าผมค่ะเชิญค่ะ
โอเคค่ะ
เชิญค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ไม่มาแล้วค่ะ
ต้องมาค่ะ
ตุเรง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 
อะไรคะ
มาตัดผมหน้าม้าค่ะฮี่
ต้องขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เชิญนั่งพะยะค่ะ
ชืบ
เอาออกเยอะไหมคะ
ไม่ต้องเยอะมากนะคะ
ไม่ต้องเยอะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาเยอะๆไหมคะ
ไม่ต้องเยอะนะคะ
เอาเท่านี้เลยค่ะ
โอ้ยเยอะไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ประมาณคิ้วก็พอค่ะ
ได้ค่ะ
คิ้วคิ้วอะค่ะคิ้วคิ้ว you know
คิ้วคิ้วแปลว่าคิ้วตรงนี้ใช่ไหมคะ
คิ้วคิ้ว ค่ะคิ้วตรงนั้นนะคะ
ตัดหน้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฮี่
อยู่ตรงๆนะคะ
ค่ะฮี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ
ค่ะ
โอเคฮีโอเค
อะไรคะ
ไม่มีอะไร
นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรอีกคะ
ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย
หยุดค่ะ จะตัดแล้วนะคะ หลับตาค่ะ
ทริง
สวยไหมคะคุณลูกค้าส่องกระจกดูค่ะ
เฮ้ยทำไมมันเบี้ยวอะคะ
ไม่เบี้ยวค่ะ
มันเบี้ยว
ไม่เบี้ยวค่ะตรงมากเลยค่ะ
เฮ้ยมันไม่เบี้ยวแล้วค่ะเนี่ยค่ะมันเบี้ยวถึงนี่เลย
ก็คุณลูกค้าบอกเองว่ามันไม่เบี้ยวก็คือไม่เบี้ยวนะคะ
เอ้า เนี่ยผมเต็มหน้าไม่มีปัดให้เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะไปปัดเองที่บ้านค่ะร้านนี้เขาไม่ปัดกันค่ะ
โอ้อะไรเนี่ยค่ะฮี่
เอา
ไม่ดีเลยนะคะ
ดีค่ะเชิญค่ะเสร็จแล้วค่ะไปค่ะ อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
โอ้
มาค่ะ
นี่ค่ะ วันหลังไม่มาแล้ว
คุณลูกค้านี่มันไม่ใช่ตังค์ค่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์เยอะๆแล้วก็ให้อองตองด้วยนะคะ เพราะว่าอองตองนะคะ ลงทุนตัดผมเลยนะทุกคนนี่นะคะ ผมไม่เท่ากันด้วยนะคะนี่นะคะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย